ครับคุณผู้ชมไปดูเรื่องต่อไปกันเลยอาหารกันบ้าง
ซอฟต์พาวเวอร์อีกหนึ่ง Soft power ที่สำคัญของประเทศไทยนะคะในเรื่องของอาหารการกินเราเป็นประเทศที่เป็นอู่ข้าวอู่น้ำอยู่แล้วนะคะล่าสุดค่ะกรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะได้มีการเตรียมประกาศ
ครับ
77 เมนูเชิดชูอาหารถิ่นของประเทศไทยนะคะสู่ Soft power เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวตามรอยเมนูดังทั่วทั้งประเทศค่ะ นายโกวิท ผกามาศค่ะอธิบดีส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะได้กล่าวถึงการขับเคลื่อนนโยบาย Soft power งานมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศโดยได้ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัดประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดและสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดทั่วทั้งประเทศนะคะได้มีการจัดกิจกรรมการคัดเลือก1จังหวัด1เมนูเชิดชูอาหารถิ่นภายใต้โครงการส่งเสริมและพัฒนายกระดับอาหารถิ่นสู่มรดกทางวัฒนธรรมและอัตลักษณ์ความเป็นไทยรสชาติที่หายไปคัดเลือก1เมนูต่อ1จังหวัดรวมแล้วก็จะได้17เมนูเป็นการประกาศยกย่องให้เป็นที่รู้จักนะคะในต่างประเทศด้วยค่ะ
เยอะนะฮะคุณผู้ชม 77 เมนูเลยนะฮะเบื้องต้นเนี่ยจังหวัดต่างๆก็ได้มีการคัดเลือก 3 เมนูอาหารนะครับส่งรายชื่อเข้ามาให้พิจารณาแล้วยกตัวอย่างครับคุณผู้ชมจังหวัดเชียงใหม่เจ้าเนี่ยเขาเสนอเป็นตำจิ้นแห้ง
ค่ะ
ข้าวจันจิ้นนี่แล้วก็เมี่ยงเขาเรียกเมี่ยงอย่างนี้ใช่ไหม
ก็จะเป็นภาษาเหนือหน่อยค่ะ
เมียง จังหวัดขอนแก่นนะครับเขาเสนอเป็นส้มตำไก่ย่างเขาสวนกวางแล้วก็
อ่า
ปลาแดกบองสมุนไพรครับคุณผู้ชมครับจังหวัดนครพนมเสนอเมี่ยงตาสวดนะฮะหมกจ้อแล้วก็ขนมใบป่าน
อ่า
นะฮะจังหวัดสมุทรสงครามเสนอเป็นแกงรันจวนโอ้ชื่อนี้คุ้นๆนะเขาบอกว่าเป็นแกงโบราณด้วยนะฮะแกงรันจวนนะมียำหอยแครงโบราณส้มฉุนจังหวัดนครสวรรค์ครับเสนออ่างถ่อกล้วย
ค่ะ
ทอดมันปลากาย
อ่า
นะฮะแล้วก็ขนมไหว้พระจันทร์ไส้เม็ดบัวนะครับโดยจะมีการประกาศผลครับในวันที่ 24 กันยายนนี้จากนั้นนะครับจะมีการประสานกับจังหวัดต่างๆแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยจัดทำแผนประชาสัมพันธ์ตามรอยเมนูอาหารถิ่นทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับมีการจัดทำคู่มือและก็แนะนำร้านอาหารหาแนวทางอนุรักษ์สูตรอาหารเพื่อป้องกันสูตรดั้งเดิมไม่ให้สูญหายไปอีกทั้งยังเป็นการกระตุ้นยอดจำหน่ายของผู้ประกอบการและก็ตามรอยชิมเมนูดังทั่วประเทศด้วยล่ะครับ
คือ